ล้าต่างๆนำไปซึ่งความพลั้งเผลอและหลงลืมได้ทั้งสิ้นนะครับอ่ะมีตัวอย่างให้ดูนิดนึงครับ อันนี้เป็นเจ้าหน้าที่ของเครื่องอยู่บนเรือเครื่องบินกำลัง service ปึก มันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ ระหว่างที่เจ้าหน้าที่คนนี้กำลัง service อยู่นั้น เขาเห็นว่ามีสิ่งผิดปกติที่ฐานล้อหน้า และเครื่องบินกำลังจะวิ่งขึ้น เขาจะรีบแก้ไขปัญหานี้นะครับ เขาลืมไปว่าเขามุดตัวอยู่ใต้ Intake Danger Zone เขาจะต้องคลานต่ำออกมาเป็นระยะที่พ้นจาก Intake Danger Zone แล้วถึงลุกขึ้นมาได้ แต่พอดีเขาเห็นนะครับ สิ่งผิดปกติที่ล้อ nose และเครื่องบินกำลังจะวิ่งขึ้น เขาเลยรีบลุกขึ้นมาเพื่อจะรีบไปจัดการตรงนั้น แล้วบอกนักบินว่าเอ้ยวิ่งขึ้นไม่ได้นะ นี่คืออาการของอะไรครับ human error ทั้งพลั้งในหัวข้อพลั้งเผลอนะครับ มันมีสิ่งเร้าเข้ามาทำให้เขาลืมลืมสิ่งที่สำคัญคือเขากำลังมุดตัวอยู่ใต้ intake danger zone นะนะครับ แล้วลุกขึ้นมาตรงนี้ไม่ได้นะครับ มันมีสิ่งที่เขาเรียกว่า distraction นะครับ มารบกวนภารกิจหรือกิจกรรมหลักที่เขาทำตอนนั้นนะครับ อันต่อเป็น H U D ของเครื่อง เอฟ สิบหก ที่ทำการบินกลางคืน ที่อยู่ในสี่เหลี่ยมนี่คือ เอฟ สิบหก ลำหน้า ที่ไอ้นี่คือ เอฟ สิบหก ลำหลังกำลังจะเข้าไปจอย ชนครับนะครับ เครื่อง เอฟ สิบหก เมื่อเอาเรดาร์ lock on ข้อมูลของวัตถุหรือเครื่องบินที่อยู่ข้างหน้าเราจะโชว์อยู่ในนี้ทั้งความเร็วแล้วก็ความสูง แล้วก็ V sub T หรือ closure rate นักบินคนนี้เกิด fixation นะครับ fixation ในจุดใดจุดหนึ่ง ก็คือพยายามที่จะเข้าไปจอยตัวหน้า จนไม่ cross check นะครับ เป็น human error ในข้อที่ทั้งพลั้งเผลอและหลงลืมเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น dogfight นะครับของ เอฟ สิบหก เครื่องที่เราเห็นอยู่ในนี้เป็นเครื่องหลังกำลังจะเลี้ยวเข้าไปยิงปืน track ปืนเครื่องหน้าเป็นการฝึกนะครับ นักบินคนนี้พยายามจะเอา sight ปืนเนี่ยไปครอบเครื่อง เอฟ สิบหก ลำหน้านะครับ ดูต่อไปว่าเกิดอะไรขึ้น เบรก X ขึ้นหมายถึงว่า range และ closure rate นั้นอันตรายแล้วให้คุณเลี้ยวออกมา แต่เขายังคง track ปืนต่อจนกระทั่ง range minimum และสุดท้ายก็คือการ mid air collision นะครับ เป็น human error ที่เกิดจากการที่นักบินคนนี้
ใจมาก
พอยความสนใจไปยัง sight ปืน จนไม่สนใจสิ่งรอบข้างอะไรเลย ทั้งที่เครื่อง เอฟ สิบหก นั้นมีทั้ง range แล้วก็ airspeed closure rate บอกหมด และที่สำคัญใน เขาเรียกว่า Standard Operating Procedure หรือกฎของฝูงบินเนี่ยมีบอกอยู่แล้วว่าการ track ปืนเนี่ยห้ามเข้าใกล้กว่า หนึ่งพัน feet โดยเด็ดขาด ถ้า หนึ่งพัน feet ยังไงก็ตามคุณต้องออกมา แต่เขาเกิดอะไรขึ้นครับ ความที่เขาละความสนใจจากทุกอย่าง แล้วมองไปจุดใดจุดหนึ่งจุดเดียวนะครับ Thunderbird Crash อันนี้เป็นเคสที่ผมชอบมากนะครับ ทุกคนรู้จัก Thunderbird บิน เอฟ สิบหก ผาดแผลงที่ดังที่สุด ฝูงหนึ่งในโลก มีบางคนบอกว่าเขาดีที่สุดและเขาเก่งที่สุดในฝูงบินผาดแผลงของทั้ง Air Force Navy และในหลาย ๆ ชาติทั่วโลก Thunderbird เป็นฝูงบินที่ popular ที่สุดนะครับ Thunderbird Crash นะฮะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ในวันที่เขาแสดงการบินนั้น นักบินได้นำเครื่องวิ่งขึ้นนะครับ ตามปกติ นะครับ แล้วก็ภารกิจของเขาคือการทำ Split S เพื่อบินผ่านเหนือบริเวณฝูงชนนะครับ เขาก็วิ่งขึ้นตามปกติแล้วก็เลี้ยวทำ Split S ลงมานะครับ ในภาพนี้นะครับ นี่คือภาพจากเครื่องจริงนะครับ ลองดูนะครับ ระหว่างที่เขาอยู่ในช่วง quadrant หลังนั้นเขาก็พยายามจะดึงต่อมาเรื่อยๆเขาเริ่มพบสิ่งผิดปกติแล้วฮะ ไม่ไหวแล้ว นะครับ และเขาก็ eject นะครับ ลองดูในอีกมุมหนึ่งนะครับ จะสังเกตว่าเขาวิ่งขึ้นตามปกติ ไม่มีอะไรผิดนะครับ เป็น start air show เลยนะครับ เป็นน่าจะเป็น activity แรกๆของ air show ในวันนั้นนะครับ เขาก็เลี้ยวหงายท้องทำเหมือนที่ทำทำเหมือนที่ฝึกทุกวัน นะครับทำเหมือนที่ฝึกทุกวันไม่มีอะไร